ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ผม Viking และนี่คือเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคที่ สาม โอเค จาก mission ที่แล้วเนี่ย เราได้เป็นเอ่อโซฟแม็กทาวิสที่ไปกับกัปตันไพรส์เพื่อไปช่วยนิโคลายใจกลางวงล้อมของศัตรูที่รัสเซียนะฮะ ปรากฏว่าขณะที่เดินทางกลับมาเนี่ย เกิดเหตุไม่คาดฝันเฮลิคอปเตอร์เราถูกยิงตก ทำให้เราต้องคอยฝ่าวงล้อมของศัตรูออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะฮะ ต่อไปเราจะเล่นในเนื้อหาของ Sergeant Paul Jackson กับปฏิบัติการตามล่า Al-Asad นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรมาก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป โอเค จบเนื้อหาของโซแม็กทาวิสไปแล้ว จากที่เราได้รอดพ้นแล้วนะ ขอบคุณ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์มาณที่นี้ด้วย โอเค ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหาของ Sergeant Paul Jackson อาจจะที่เราได้ไปช่วยวอร์พิกรถถังที่ตกอยู่ในหลุมของศัตรูเมื่อตอนที่แล้วนะ
Heavy fighting continued throughout the night as U S Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad.
เขาจะ บอกว่าการต่อสู้ อย่างหนักหน่วงเมื่อคืนเนี้ย หน่วย ทหารของกอง กำลังสหรัฐเนี่ยสามารถ ผลักดันกองกำลัง ของ Al-Asad ถอยกลับ
Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
เข้าไปในเมืองได้ แล้วเราก็จะกำลังจะผลักดันเข้าไปเรื่อยเพื่อจับตัว Al-Asad มาสำเร็จโทษให้ได้
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route.
โอเคเขาก็จะบอกว่า
We're not missing this party.
หน่วยเราเนี่ยอยู่กับวอร์พิกกำลังจะเข้าไปร่วมปาร์ตี้ในไม่ช้า นะตอนนี้ก็คือ เรากำลังจะเข้าไปร่วมจอยกับกองกำลังที่บุกเข้าไปจัดการกับ Al-Asad นะฮะ โอเค ไป เทศาสโอ้ เริ่มเข้ามาแม่งก็ยิงกันชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว มึงอย่ามึงมาบังกูติ
Bravo six, we're clear of the bog. Thanks for the assist.
เขาบอกว่าเราได้ทำการ ทำให้รถถังวิ่งได้แล้ว เออ เรากำลังจะผลักเข้าไป เราต้องคอยยิงกดดันศัตรูไปเรื่อย แล้วก็ลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆ โอเค โอ้แม่งเยอะชิบหายเลย เป็นไรครับ ผมแนวหลังอย่างเดียว เช็ด โอ้ไกลๆเลยนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยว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 ผมวิ่งสับหลอกอยู่กับเพื่อนก่อน นี่ โอ้เย่ นี่กูอยู่ในสนามรบยังไงเนี่ยฮะ โอ้เย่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 
Grab an R P G and take out those choppers.
เขาบอกให้เราหยิบ อาร์ พี จี ตรงไหนล่ะครับ เฮ้ยเฮียเฮลิคอปเตอร์ เยอะจุง เฮ้ย นี่ไง อาร์ พี จี โอ้ นี่เลยเขียนแม่ม นี่เรียบร้อยบันได โอ้แม่งมากันเป็น วงบอยแบนด์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศัตรูข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคืบคลานเข้าไปอย่างผู้เชี่ยวชาญก่อน ฮึบ โอเคเราได้ทำการบุกดันพวกมันออกไปตรงนู้นได้แล้วนะ เฮ้ยแล้วอะไรกันเนี่ยยิงอะไรกันเอ้ย อือวิ่งไปเจียน เย้ตายกันเป็นเบื่อโอ้สัตว์
Uh, Bravo six, possible ambush area up front.
โอเคตอนนี้เรามีรถถังเป็นตัวเปิดให้นะ
Move up when you've cleared the area ahead of us. Over.
เออปากลับไปเอากลับไปอื้อ
Watch for silhouettes on the rooftop. Marines stand clear. We're gonna get some rounds into those buildings.
โอเครอก่อนพักพวกเอ้ยอะไรแอบเนียนนะมึงเนี่ยเออโอ้เย่เย่ เฮ้ย โอ้ มันอื้อเลยเนี่ย มันอื้อสุดเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ เอ้ อื้อ โอ้ทุกครั้งที่รถถังยิงนี่หูเราอื้อทุกครั้งนะถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้แม่งยิงกันโคตรเถื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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  เฮ้ยมึงกล้าหาญมากวิ่งมาอย่างงี้อ๋อ ที่ถ้าผมอยู่นี่นานๆนี่หูอื้อตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมวิ่งไปข้างหน้าก่อน เอ้ย อื้อมาไงเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเราไม่ได้ยินเสียงอื้อแล้ว โอ้ mission นี้แม่งขอบอกว่า โจรเยอะสัตว์ นี่ผมกำลังรบกับใครอยู่เนี่ยเออ ตอนนี้ศัตรูอยู่ทั้งสองฝั่งตึกเลยเดี๋ยวเราต้องยิงเคลียร์ทีละตึกก่อนโอ้เย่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  อ๋อนัดเดียวก็จะตายหาแล้ว ทำไมมันเถื่อนจังวะ รถถังช่วยยิงหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ฟ้าแฝด นี่เลยปากกายขาวเจอจ้า เดี๋ยวก่อนโอ้ โอ้ย โอ้โอ้ย อะไรของเนี่ยนี่เนียนนะมึงเนี่ยเออเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเรายึดบ้านชั้นสองได้แล้ว เรากำลังจะยิงเจียงเข้าไปทีละที่เพื่อผลักดันเข้าไป จึ๊บจึ๊บ โอ้ พวกมึงอยู่กันเป็นอะไรกันเนี่ย บอยแบนด์เหรอ เฮ้ยเพื่อนเราแม่งไปเร็วดิ
We clear to, uh, are we clear to advance, over?
โอ้เย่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 
Move up and hold position at the bend. Over.
โอเคโอ้ เชี่ยอะไรวะน่ะ นี่เอาไปแดก ไปแดกยืนหน้ายืนหน้ายืนหน้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อู้ มีความพยายามมีความพยายามแต่ก็อ่อนหัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลงไปจอยก่อนนี่ โอ้เย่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 เออ เอ๊ะ อ๋อ อ่านี่มึงมึงหลงเหรอ สงสัยมันหลงทางอะ อึ๊บนี่เลย โอ้ซ้ายขวาเลยอ่ะ โอ้แม่งเยอะแท้ โอ้อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้มันเป็น mission ที่มึนมากครับภารกิจนี้ ยิงกันเยอะสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอากลับไป ไม่เอา โอ้ เพื่อนผมก็ยืนบังกันจังเลย นี่นี่เออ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  โอ้ยิงกันดุมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งอ้อมรถถังก่อนฮึบ เฮ้ยเฮ้ยร้องเลย เมื่อกี้เสียงร้องมันโดนเอาตูเลยให้ตายเหอะ เฮ้ยอะไรวิ่งผ่าน เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ผมจะตายห่านะไม่ช้าเดี๋ยวก่อน อุ้ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง อุ้ยรอดครับ โอ้ โอ้ยเย็นเคแม่งโคตรมั่วไอ้สัส เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่เลย โอ้ อะไรมันจะมั่วขนาดนี้ โอเคตัวนี้เคลียร์ละ โอ้เย่เย่เย่ฮึบ โอ้โหเย็นเคโอ้เย็นเค เดี๋ยวเอาไปแดกอือ อ๋อ เดี๋ยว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 ก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึงนี่เอาไปแดก อืออือ นี่เลยลุกนั่ง นี่ เอาไปแดกอือ เอาไส้มีเอาไส้อั่วไปแดกครับนี่โอ้แยกย้ายแยกย้าย โอ้โอ้โอ้ โห นี่แม่งมีโคตรเยอะอะ เหมือนเรามารบในถิ่นเขาเนาะ เออ อืมหืม เยส อะไรจะเยอะขนาดนี้ อื้อไปกิน อื้อ เฮ้ยมี sniper ด้วย นี่เฮ้ยยังจะมีเหรอ โอ้ยล่วงเอือ เป็นเรื่องจริงทำไม่ได้เนี่ยโดดจากชั้นสองเนี่ย เฮ้ย เอาไปเคลียร์แล้ว มีอะไรกัน เรียบร้อย โอเค
Keep them pinned down from here. Bravo, head out back and flank them from the right.
They're pulling back! Stay sharp! It could be a trap! Find some cover!
โอเคครับผมกำลังจะขึ้นไปเคลียร์ชั้นสองเอ้ยนั่นนั่นนั่นแวบแวบนี่เลย โอเคเคลียร์แล้วไปต่อ โอ้มีการยิงกันเกิดขึ้นอู้ อะไรวะ อะไรวะเพื่อน เฮ้ย โอ้ โอ้ยเฮียอยู่กันเป็นวงบอยแบนด์เลยนี่ เดี๋ยวนี่ไปแดก เฮ้ยมีการดักเกิดขึ้น อือ ไงบ้าง เชด โอ้ รถนี่แม่งจะคอยระเบิดเรื่อยๆวะเนี่ยอุ้ยเฮีย เอ้ย ผมนี่แม่งน่ากลัวกว่าปืนอีก อือไป โอ้ ระเบิดไม่ ตอดอยู่นั่นแหละ เฮ้ยอะไรฮะ หยุดอะไร เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮีย
War Pig, Bravo six.
มันคือรถถังใช่ไหม
T seventy-two behind the building at your ten o'clock.
วอพิกมาช่วยกูหน่อย
Can you engage? Over. Roger that, Bravo six. I got him on thermal.
มาแล้วครับรถถังเรามาแล้วไอ้เหี้ยแต่รถถังมันก็มาแล้วเอ้ย
Switching to manual.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Taking the shot.
อย่านะเอ้ย ตายซะเถอะมึง บึ้ม นี่เรียบร้อยมึงกลายเป็นโกคัน เย้ วู้ฮู้
Nice shooting, War Pig.
เชี่ยแม่งหันมาซะ
Lots of secondaries.
ผมนี่ลุก ขนลุกเลย
Now let's get the hell out of here.
เอ้ยยิงอะไรกันเนี่ย
Coming through.
อ๋อ โอเค
Roger that, Bravo six. So, uh, <laughs> are we there yet?
Bravo six, second platoon is moving to rendezvous near your location.
มันก็จะบอกว่าหน่วยของ เราเนี่ยกำลังจะเข้าไปช่วย
What's your status? Over.
อีกหน่วยหนึ่ง ที่กำลังทำการสู้รบกับศัตรูอยู่
Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway four and should make visual contact shortly with second platoon.
โอเค เชดโอเคไปต่อไปต่อ ไปไป แม่งเจ๋งสัตว์เราได้เข้าไปช่วยพวกเราแล้ว เอ๊ะ <coughs> หืม อ๋อก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับเรานะ เหมือนกับจะให้เราไปช่วยอีกหน่วยหนึ่งที่อยู่วงล้อม
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five.
ศัตรูอะไรพวกเนี้ย
The task force is moving in to capture Al-Asad.
เขาบอกว่าหน่วย task force กำลังจะเคลื่อนที่
It's all hands on deck for this one, so get on board, over.
ไปเพื่อจับกุม Al-Asad
Roger that. Marines, we just got a fix on Al-Assad's position.
โอเคตอนนี้ได้ตำแหน่งของ Al-Asad ที่แน่นอน แล้ว
Everyone on board, let's go!
ทุกคน ขึ้นเครื่องบินไป go ก็จะเหมือนกับว่าตอนนี้เราสามารถล็อกตำแหน่งของตัว Al-Asad จริงๆได้แล้ว สงครามกำลังจะจบในไม่ช้าครับเรากำลังจะจับตัวการออกมาลงโทษเร็วๆ นี้
Marines, we have a possible fix on Al-Asad in the capital city.
โอเค
First Battalion is en route.
เดี๋ยวเรายกพวกไปถล่มอีกรอบ
Intel gathered by S A S indicates that Al-Asad may have a Russian warhead.
อ๋อ
Speed is critical.
นี่ครับไอ้บ้า
Nest teams have been deployed to the area.
ที่มันยิงเราตอนตอนตอนแรกอะ
Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but Al-Assad's ground forces still pose A serious threat.
นี่ครับยกพวกไปถล่ม นี่ไง มึง
Looks like we're rolling in with everything we got.
อยู่อยู่เป็นพวกแล้วปากกาขาแข็งนี่ไง
Get Al-Asad
เจอ พรรคพวกบ้าง
and this war right here, right now. Lock and load, Marines.
เรียกได้ว่า all in ครับ คือแห่ทั้งหมดไปจัดการมาเลย
In formation, approaching objective.
โอเค
thirty seconds.
เราได้เล่นเป็นปืนอะไรเนี่ยวะ
Outlaw, this is Deadly. We'll take out the big targets.
อ๋อ
Mop up any troublemakers with Mark nineteen.
โอเค แล้วก็จะมีทั้งเอ่อเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง แล้วก็มีเอ่ออาปาเช่คอยสนับสนุนการโจมตีของเราครั้งนี้นะ
All call signs, this is Overlook.
แล้วก็มีมวลมหาประชารถถังด้วย
We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
นี่แม่งกะยกพวกไปถล่มกันชัดๆก็ตามนั้นครับ ฝั่ง Al-Asad มีกองทัพเราก็มีเหมือนกัน นี่บึ้มแม่งให้หมด นี่ดีเลยแจ๊
Taking fire.
เอ้ยเฮียเฮียเฮียดูดูไอสัตว์นี่ดูดูนี่เลยดูดูเอาให้หมด เฮ้ยมีการยิงต่อต้านกันเกิดขึ้น อะไรอะไรอะไร นี่บึ้มเฮ้ย
R P Gs on the rooftops.
อาร์ พี จี นี่ไงมึงมาทางไหนไปทางนั้นเลย นี่งอ
Right armor.
เฮ้ย โอ้ โห
Take it out, Jackson. More ground infantry.
นี่เลยครับ เอาไปแดก
Watch it.
นี่ไม่ต้องห่วงผมแจกให้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
We got R P Gs on the rooftops.
เอ้ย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 นี่เลย เอาตะกัวไปแดก นี่
Anti-air battery. Rooftop.
หน้าเปียกกันทั่วหน้า หน้าเปียกกันทั่วหน้า เอ้ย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 นี่เลยบึ้มโดนน้ำมันใส่ นี่ โอ้ยแค่แม่งระเบิดในกับไมเคิลเบย์
Rooftop with R P Gs.
โอ้ยรถถัง โอ้ใจเย็น โอ้ผมไม่โคตรเยอะอะนี่แล้วก็ยกพวกมาเหมือนกัน ไม่กลัวเว้ย อ่ะเพนเพนเพนนี่ไงไปอยู่
Command, this is Outlaw two five.
เย็ด
Infantry is making a run for it. We are clear to land, over.
เอ้ามาไงเนี่ย คันนี้
Uh, roger that.
เออ
Okay. Bachelor two seven, let's get those Abrams to the front.
โอเค เรากำลังจะส่งพวกเราที่อยู่ในเครื่องบินของเราลงไปเราก็
Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west.
มายิงคุ้มกัน
We need you to evac an advance team pinned down in the city.
โอเคเขาต้องการกำลังเสริมได้อีกครึ่งกิโลข้างหน้า เราต้องไปช่วยเขา
Roger that, Command.
ได้โอ้เยสแม่ดูมันเหยียบสินี่ครับปฏิบัติการบึ้ม
Outlaw two five is en route.
Al-Asad นะอ้าว
Marines, listen up.
ศัตรูอยู่ในตึกนี่เลยผมช่วย
One of our forward recon teams has gotten pinned down and needs our help.
เย้เอาไปแดกกันได้หมด เอาไปแดกกันได้หมด ไม่ต้องห่วงครับ กระสุนผมเหลือเฟือครับ ไม่จำกัดครับ มีแจกพ่อแม่พี่น้องทุกคนแน่นอน
Outlaw, this is Deadly. Returning to base to refit and refuel.
โอ้ยเหี้ย อะไร มันยิงเฉียดวะแหม
You're on your own for now, two five.
อ่า
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
เขาจะบอ กว่ามีหน่วยหน่วยหนึ่งเรากำลังถูกอยู่ในวงล้อมศัตรู เราต้องเข้าไปช่วยเขาอีเหี้ย โอ้
Roger, we have a visual.
ปิวปิ ว
Outlaw two five out.
โอเคในควันสีเขียวนะครับคือพวกเราเราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนเราที่อยู่ในวงล้อมของศัตรูอีกรอบนะฮะ โอ้แม่งโคตรพระเอกเลย
Watch for friendlies near the colored smoke.
ไป ไป
Let's get our boys evac and get the hell out of here.
ไป ไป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 แล้วครับไปแล้ว ฮึบฮึบ โอ้ยเย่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 
This L Z is too hot. We'll circle back in three minutes.
พาไป หน่อย เออ เอ้ยติดเลยเนี่ย โอเคนั้นพวกเรานะใช่ปะวะโอเคใช่ กดดันนี่เลยผมปาระเบิดช่วย เอ้ยระเบิด อุ้ยเกือบ
Watch for friendlies near the green smoke on the second floor.
บอกว่า ระวัง พวกเราที่
Let's get our boys out of there.
อยู่ในควันสีเขียวด้วยนั่นคือเพื่อนเราอย่ายิง รับทราบรับทราบอย่าพึ่งสิเพื่อน เอ้ยเฮียอะไรวิ่งผ่านหน้าวะ อือ เอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอาเอากลับไปไม่เอา เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยมีพระพวกอยู่ในตึกด้านใต้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือแฟด อือ เอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้เยอะเยอะดีเยอะดี นี่
Hold your fire! Hold your fire!
โอ้ยเฮียเฮีย
Friendly's up on the second floor! I repeat,
เอ อจะตายแล้ว เออขอบคุณที่ไม่ช่วย อุ้ยผมนี่หน้าแดงเลยเปียกเลยผมนี่เปียกเลย โอเคอย่ายิงเพื่อนเราลงหกได้ก้าโอเคดีมาก เฮ้ยอะไรอะ
Right out of here!
เครื่องบินเหรอนี่เลยเครื่องบินนี่ปิว นี่ปิว
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded. You guys miss me?
เขาบอกว่าเครื่องบินสนับสนุนแล้วเนี่ยกลับมาจากการเติมน้ำมันแล้วคิดถึงฉันไหมโอ้กูก็คิดถึงมึงเลย โอเคลุยไปต่อฮึบ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยมวลมหาประชามาลาดมาอีกแล้วเออข้างบนบน เอ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับเอ้ย โอ้ โอ้แม่งอยู่กันเป็นป้อมเลยอ่ะ นี่เลย สอยแม่งทีละหน่อเด็ดทีละหัวนี่เลยเด็ดทีละหัว ไอ้นี่อ้ามีมาเติมเรื่อยๆด้วย นี่ อันนี้หนีขึ้นชั้นบนหนีขึ้นชั้นบน เอ๊ะ โอ้โอ้เอ้ยเหี้ย อ่า เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้นี่เลยปลา อุ้ย อุ้ย เออ เรียบร้อย ทำไมตอนผมวิ่งไปผมต้องหน้าแดงด้วยวะเนี่ย เออ เฮ้ยเอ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 ้ย โอเค เคลียร์ เคลียร์ยังวะ เคลียร์ยัง เฮ้ย มึง มึงพูดอะไรพรำพลือ นี่ไงพรำพลือ พรำพลือ โอเค
Get to the L Z. Let's move.
โอเค ไปที่เฮลิคอปเตอร์ ไป โอเออ เหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห แหม่ ผมนี่ตกใจเลย เหี้ย ดูมันแอบ โอเค
Go, go!
ไปไป รับทราบ นี่ผมวิ่งขึ้นปืนก่อนเลย นี่
Outlaw, be advised, we have a situation here.
ก็หลังจากที่เราได้ช่วยพรรคพวกเราจากการวงล้อมปุ๊บ
Over.
เรา ก็จะเคลื่อนที่ต่อเพื่อไปล่า
SEAL Team six has located a possible nuclear device at Al-Asad's palace to the west.
Al-Asad ต่อ โอเค
Nest teams are on the way. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east. Over.
โอ้ อ้าว อาปาเช่เราลำหนึ่งงานเข้าครับ อุ้ย Black Hawk Down ชัดๆ เดี๋ยวนะโอ้ยหมุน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  เรียบร้อย อุ้ย ลงไปจูบกับพื้นเรียบร้อยแล้ว ย้ำอีกครั้ง เพื่อนเราชิบหายแล้วหนึ่งลำ โอเค ขอบินประเมินสถานการณ์ก่อนนะ อุ้ยเหี้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย
Visual on the crash site. I see small arms fire coming from the
เขาจะบอกว่า จุดที่เครื่องบินตกเนี่ย เต็มไปด้วยกองกำลังศัตรูนะ โอ้เพียบเลยเหี้ย
Copy two five, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off. Do you understand?
เขาบอกว่าเราต้องเอ่อพยายามช่วยนักบินออกมาให้ได้ เราจะไม่ทิ้งใครไปที่เบื้องหลังนะ
All right, two five, it's your call.
ดีมากเอาล่ะแล้วก็งานเข้าครับต้องเข้าไปช่วย
Retrieve that pilot if you can. Out.
โอเค สถานการณ์เป็นไงบ้าง บอกคิตติ้งตายหาไปแล้ว ศัตรูวิ่งเข้ามาเร็วมาก เราต้องการความช่วยเหลือข้างล่างนี่ ได้ รอก่อน รอก่อน รอก่อนน้องสาว โอเค โอ้ย มีเวลาจำกัดด้วย
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
เอ้ยเหี้ยเหี้ย เอ้ย
We got ninety seconds, Jackson. Get the pilot. No one gets left behind.
โอเค จะไม่มีใครอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังแบกเออรอจำนมทีนึง อุ้ย ไปแล้ว อุ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่ง อ้า อุ้ย นี่ นี่เลย สเต็ปผมครับ วิ่งล็อกกำแพง อือ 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 นี่ครับ อุ้ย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  นี่เลยวิ่งล็อกกำแพง นี่ อ๋ออ๋ออ๋อ เย
Outlaw, this is Command.
็
We have a probable nuclear threat in the capital.
ดช่วยได้แล้ว ช่วยได้แล้ว
Proceed to the minimum safe distance until the all-clear is given by the Nest team.
ฮึบไว้ ฮึบ ไว้ ฮึบไว้ โอ้ยัดแม่ เยอะดี นี่ไงเยอะดี เอาไปแดกให้หมด เอาไป ไป รับพวกได้แล้ว ไป โอ้ เยอะเฮี้ย เยอะเฮี้ย อุ้ย โอเค
All U S forces be advised, we have a confirmed nuclear threat in the city.
เรากำลังจะ เราช่วยเพื่อนได้ แล้ว
Nest teams are on site and attempting to disarm.
โอเคเรา กำลังจะไปยังที่หมายแล้ว
I repeat.
เอาเฮ้ย อู้เหี้ยอะไรวะน่ะ เอาเกาะไว้เอ้ย อ่า เมื่อกี้มันระเบิดเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้หมุนหมุนหมุนเอาเหี้ยปิวไปแล้วเอาตัด อ๋อหมุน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  ตกตกตกเอ้ย อ่า ไปช่วยนักบินที่ตกแล้วก็เครื่องบินตกอีกรอบ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผมยังงงตัวเองเลย เอ่อ อ้าว
Something has happened.
บง โอ้ อาเอาซ้ายแม่งเฮี้ยมากฮะแม่งหลอกทุกคนเข้าไปสู่กับดักแล้วมันก็ยิงนิวเคลียร์ใส่มือตัวเองฮะโอ้เย็ดแม
To set off what appears to have been a nuclear explosion in his own country.
่ โอ้ ทำไมนายทำไมนายมันโหดร้ายอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับปฏิบัติการเมื่อกี้ถือเป็นกับดักของ Al-Asad นะ ที่หลอกให้เราไปล่าแล้วก็ยิงนิวเคลียร์ใส่เมืองเลย ทำให้ทุกทหารทุกนายที่บุกเข้าไปเมื่อกี้ไอ้ที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย คือตายห่าหมดเลย โอ้ โอ้แม่งโหดเหี้ย โอเคเราอยู่ที่ไหนและอย่างไร อ่า
Flash, N B C one nuclear,
อ๋อโอ้ยเรายังไม่ตายครับ
Bravo, zero six
เรากำลังจะคลานออกมา
four, Charlie,
อ๋อ
grid,
คาดว่าทุกคนที่อยู่ในนี้ก็ตายหากันหมดแล้ว เอ อ
ninety seconds.
โอ้ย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 คือบวยเพื่อน โอเคยินได้ละยินได้ละ เออเออเออ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น อ่า โอ้บรรยากาศในเมือง โอ้ นี่ครับ ดอกเหตุจากระเบิดนิวเคลียร์ฮะ ตอนนี้เราก็สูด กัมมันตภาพรังสีไปเต็มๆเลย โอเค เอาไงดีเนี่ย ฮะ โอ้ ตึกถล่มต่อหน้าต่อตาเลย เออ เออเออ เอาละครับ โอ้ สุดแล้ว อ่า แสงขาว เอ่อ โอเค เรียบร้อย ถือเป็นการปิดฉากชีวิตของเซอร์เจนต์พอลแจ็คสันนะ โอเค เหตุการณ์จะเป็นไงติดตามต่อตอนหน้าครับ สวัสดีครับ